โอเค สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ไหนวะ เราอยู่ที่อะไรอ่ะ
เขา
เขาที่เขาบอกว่าตอนนี้หนาวที่สุดอ่ะในเกาหลีนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็น
มรดกโลก
เขาเรียกอะไรนะ เป็นหิมะที่เพิ่งตกมาหลายวันแล้วเนาะ
เพิ่งตกมาหลาย
เพิ่งตกมาตกมาประมาณอาทิตย์นึงเขาบอก แล้วก็หลังจากหิมะตกก็เป็นฝนนะฮะ ให้ดูบรรยากาศครับ อ่ะ อ่ะ ทักทายกล้องหน่อยเร็ว
สวัสดี
เป็นไงครับเจนนี่
ให้กำลังใจเจนนี่เหรอ ให้กำลังใจริบบิ้นด้วยนะคะ
<laughs> โอเคนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นคล้ายๆกับเหมือนสวนสาธารณะด้วยนะ เพราะว่าจะมีแบบเหมือนที่ออกกำลังกายตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ย มุมนี้เป็นที่ออกกำลังกายนะฮะ อากาศเย็นมาก แต่ว่าตอนออกจากสนามบินอ่ะ แบบตอนพูดอ่ะ คือเหมือนกับว่ามีควันออกจากปากด้วย แต่ที่นี่ไม่มีนะ เหมือนกับร่างกายปรับสภาพได้แล้วนะฮะ เย็นมาก โอเค ไปแล้วครับ เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูใหม่นะฮะ